มาดูเรื่องดีๆ ให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจกันหน่อยนะคะ กับทางมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลที่ยังเดินหน้านะคะ โครงการมอบเงินสนับสนุนโรงพยาบาลต่างๆ 11 แห่งทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดไปที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางคุณประภาชนสรานนท์รองประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และคณะผู้บริหารคุณพานิชสุดศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มกรุ๊ป CEO พร้อมด้วยคุณสุภเดชอัศวดำรงเดชประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานอำนวยการ เดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ ไปมอบเงินบริจาคจำนวน 250,000 บาท ให้กับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อใช้จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และบำรุงด้านต่างๆของโรงพยาบาล ให้มีศักยภาพสูงสุดในการบริการประชาชน โดยมีพลอากาศตรีนพตู้จินดาผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศเป็นผู้รับมอบค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศล นะครับที่ได้มอบเงินบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชจำนวน 250,000 บาทนะครับ เงินจำนวนนี้ก็จะได้เอาไปใช้สำหรับการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เราจะใช้ในอาคารผู้ป่วยหลังใหม่ ซึ่งจะได้กำลังจัดสร้างอยู่คาดว่าจะแล้วเสร็จในอีกประมาณ 3-4 ปีนะครับก็จะขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาที่ประสงค์จะบริจาค ในการที่จะซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชก็ได้ บริจาคเข้ามาที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชได้เลยนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าสนใจร่วมบริจาคก็สามารถทำได้ผ่านช่องทางโดยตรงกับทางโรงพยาบาลก็ได้นะคะ ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ อันนี้บริจาคตรงไปที่โรงพยาบาลภูมิพล หรือจะบริจาคมาที่มูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลก็ได้ เรายินดีจะเป็นสะพานบุญให้กับทางคุณผู้ชมนะคะ เพื่อที่จะนำเงินไปมอบให้กับโรงพยาบาล เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปค่ะ
ครับ